สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันแม่แห่งชาติแถมมีของฟรีมาแจกตั้งสี่ชิ้น บอกเลยว่าสุดปังและของมันต้องมีนะคะน้องๆ เข้าแมปนาตามพี่แป้งมาเลย เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนเดิมไปดูกันเลยจ้า ว้าว พอเราเข้าแมปมาแล้วนะคะน้องๆให้น้องๆกดตามพี่แป้งเลย
Okay.
นี่ตรงกระเป๋าตรง shop ตรงนี้นะน้องๆ แล้วน้องๆก็ไปดูเลยว่าเฮ้ยมันมีเสื้อผ้าอะไรใหม่มาบ้าง แต่ว่าเสื้อผ้าพวกนี้นะคะน้องๆจะต้องใช้เหรียญภายในเกมนะคะ ตัวแรกพี่แป้งนะคะ เคยสอนไปแล้วนะคะ เป็น hood นะน้องๆ ตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อ crop ของผู้หญิงนะคะ แล้วก็เป็นแจ็คเก็ต แล้วก็จะเป็นเสื้อของผู้ชายนะคะสองร้อยสี่สิบเหรียญอันนี้พี่แป้งก็จะกดซื้อเลย เพราะยังไม่มีนะคะน้องๆ พี่แป้งนะคะ หาเหรียญมาได้ยังไงเดี๋ยวพี่แป้งจะบอกนะคะพี่แป้งขอกดซื้อก่อนนี่ พี่แป้งกดซื้อแล้วมันก็จะขึ้นร่างขวามือเมียนเดิมนะ ตัวนี้แพงหน่อยนะคะเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเลยโอ้โห แต่มันไม่ต้องเสีย Robux ไง เพราะเสีย Robux ตั้งสี่ร้อยแต่เราได้ฟรี เพราะเรามีเหรียญในเกมจ้า เหรียญในเกมนะน้องๆ ตอนนี้พี่แป้งก็เหรียญรถไปแล้ว นี่มันจะมี quest ให้น้องๆทำนะคะ บอกเลยว่าไม่ยากนะคะ พอน้องๆเข้า map มามันจะมีลูกศรให้น้องๆนะคะนำไปนะน้องๆก็ทำตามลูกศรเขาเก็บนั่นเก็บนี่นะ น้องๆก็จะสำเร็จ quest นั่นเอง หรือไม่ก็เช็คอินทุกวันนะคะ เราจะได้เหรียญอยู่แล้วนะ น้องๆก็หมั่นเข้ามาเช็คอินก็ได้สมมติถ้าเฮ้ย quest มันยากจังเลยอย่างเงี้ยเราก็เข้ามาเช็คอินเราก็จะได้เหรียญเหมือนกันจ้า เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเฮ้ยของมันสวยแค่ไหนแล้วมันได้จริงหรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสื้อเท่มากเลยอะของมันต้องมีอะพี่แป้นะคะกดมาสามตัวนะคะเพราะว่าพี่แป้มีเสื้อ hood อยู่แล้วอีกหนึ่งตัวนะที่ได้ฟรีมาเด้อบอกเลยว่าของมันต้องมีนะคะ ใครเป็นสายฟรีจะต้องจัดแล้วแหละ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยนะคะ เย็นนี้มีอีกหนึ่งคลิปนะคะ ตอนห้าโมงนะ เดี๋ยวรอดูกันเลย เจอกันคลิปหน้าค่ะ
Okay.
บ๊ายบาย